สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในอีกมุมนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นไผ่ ไผ่สีสุกนะครับ กำลังกอใหญ่นะครับ กำลังกอใหญ่เลยนะครับ กำลังได้ฟอร์มเต็มที่แล้ว เดี๋ยวปีหน้าน่าจะโต ลำโตตรงสูง หนามก็จะน้อยลงนะครับ ถ้ามันต้นใหญ่กอใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกกอหนึ่งนะครับ นี่มาปลูกพร้อมกัน ก็ประมาณ 3-4-5 ปีได้แล้วนะครับ ครับ ตอนนี้จะพาดูบรรยากาศนะครับเนี่ย ในสวนนี่โอ้โห เป็นดงเป็นป่านะครับ ร่มรื่น ถ้าดูมองมุมนี้จะเป็นอุโมงค์นะครับ นี่จะเป็นลักษณะเหมือนอุโมงค์เลย บรรยากาศกำลังร่มรื่น มดกัดครับ เป็นอุโมงค์ เดี๋ยวจะหันให้ดูอีกทีนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะไปกลายเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ต้นไม้ ยูคาลิปตัสก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นมะพร้าวที่ขุดใส่ตะกร้าไว้ ก็ได้อยู่ ไม่ตาย ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวต้องมาเปิดน้ำ เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาเคลื่อนย้าย นะ มีกี่ต้นนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นนะครับ ห้าต้น อยู่ห้าต้น ตัวนี้เป็นชมพู่น้ำดอกไม้นะครับ ทีนี้ก็กำลังแตกยอด เดี๋ยวต้องรดน้ำนะครับ ไผ่ก็ ไผ่เยอะนะครับ ไผ่ลวก เดี๋ยวมาดูไผ่ โอ้ ตัวนี้ก็ลำสวยนะปีนี้ ไผ่เขาเรียกอะไรอะ ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงปีนี้ลำสวย ลำตรงนะครับ นี่ไผ่กิมซุง ออกคล้ายๆไผ่ซางหม่นเลย โอ้ย มดกัด นี่ครับ ออกคล้ายๆไผ่ซางหม่นเลย ลำสวย จะให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ ตรงนะครับ ลำตรงเลย ถ้าปลูกแบบใกล้ๆชิดกัน แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เนี่ย มันจะขึ้นตรงสวยนะครับ ตอนซื้อมาเขาบอกว่ากิมซุงนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากิมซุง 100% หรือเปล่า อุ๊ย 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 โอ้ ปีนี้น้ำเยอะ น้ำใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ดูบรรยากาศ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ช่องคนรักป่านะครับ เกษตรแบบวนเกษตร ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ